สวัสดีค่ะทุกคนณนนท์ Admin Ploy มาแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะมารีวิวหนังสือที่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายๆ ท่านคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ Let's Go 4th Edition 1 หนังสือเรียนภาษาอังกฤษสำหรับน้องๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เป็นแค่หนังสือเรียนธรรมดา แต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่จะพาน้องๆ หนูๆ ไปเปิดโลกภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ทำไมพลอยถึงเลือกหนังสือเล่มนี้มาแนะนำน่ะเหรอ ก็เพราะว่าพลอยเชื่อว่าการเริ่มต้นที่ดีมีผลกับการเรียนรู้ในระยะยาวมากๆเลย และ Let's Go เนี่ยแหละค่ะ ตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ดีมากดีมาก เสียงเพลงประกอบดังขึ้นเบาๆ พร้อมภาพเด็กนักเรียนกำลังเรียนภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนาน เอาละค่ะ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดเจนขึ้น ขอเชิญรับชมสถานการณ์จำลองที่พลอยตั้งใจนำเสนอมากๆเลยค่ะ ฉากห้องเรียนจำลองตกแต่งด้วยสีสันสดใส มีคุณครูใจดีกำลังสอนนักเรียน ครู Good morning class นักเรียนพร้อมกัน Good morning teacher ครู Today we're going to learn about animals ใครอยากตอบว่ารู้จักสัตว์อะไรบ้างคะ เด็กชายชื่อน้องเก่งยกมือขึ้นอย่างกระตือรือร้น น้องเก่ง dog สุนัขครับ ครู Excellent very good and what sound does a dog make ทุกคนในห้องส่งเสียงโฮ่งโฮ่ง เด็กหญิงชื่อน้องฟ้าหน้าเศร้า เพราะตอบไม่ได้ ครูเดินเข้าไปหาน้องฟ้าด้วยรอยยิ้ม Don't worry น้องฟ้า น้องฟ้าลองดูในหนังสือสิคะ มีรูปภาพสวยๆ เยอะแยะเลย น้องฟ้าเปิดหนังสือ Let's Go 4th Edition 1 ดูรูปภาพสัตว์ต่างๆ แล้วยิ้มออก น้องฟ้าค่ะ แมวค่ะ ครูเก่งมากๆ เลยค่ะน้องฟ้าเห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ตัดภาพกลับมาที่ Admin Ploy จากสถานการณ์เมื่อสักครู่นี้ จะเห็นได้ว่าหนังสือ Let's Go เน้นการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่สนุกสนาน รูปภาพสีสันสดใส และบทสนทนาที่เข้าใจง่าย ทำให้เด็กๆ ไม่รู้สึกเบื่อและกล้าที่จะพูดค่ะ เนื้อหาในหนังสือครอบคลุมคำศัพท์และไวยากรณ์พื้นฐานที่จำเป็นสำหรับเด็กประถมต้น โดยมีการสอดแทรกเกมและเพลงเข้ามาช่วยให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างราบรื่น ที่สำคัญคือตัวละครในหนังสือถูกออกแบบมาให้มีบุคลิกที่สดใส สร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆ อยากเรียนรู้มากขึ้น พลอยชอบมากๆ เลยค่ะที่หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เน้นแค่การท่องจำ แต่ส่งเสริมให้เด็กๆ เข้าใจและนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ส่วนตัวพลอยนะคะ พลอยชอบที่หนังสือเล่มนี้มีแบบฝึกหัดที่หลากหลาย ช่วยให้น้องๆ ได้ฝึกฝนทักษะต่างๆ อย่างครบถ้วน แต่ถ้าให้ติ พลอยว่าบางทีรูปภาพอาจจะเยอะไปนิดนึง จนทำให้น้องๆ บางคนอาจจะเสียสมาธิได้ค่ะ ยิ้ม หนังสือเล่มนี้พลอยคิดว่าเหมาะมากๆ สำหรับน้องๆ หนูๆ ที่กำลังเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษ หรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะปูพื้นฐานภาษาอังกฤษให้ลูกๆ อย่างสนุกสนานและมีประสิทธิภาพ พลอยให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ 4.5 เต็ม 5 ดาวเลยค่ะ สรุปแล้ว หนังสือ Let's Go 4th Edition 1 เป็นหนังสือเรียนภาษาอังกฤษที่น่าสนใจมากๆ เล่มหนึ่ง พลอยแนะนำเลยค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่ควรมีติดบ้านไว้ รับรองว่าน้องๆ จะสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษแน่นอน ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อหนังสือเล่มนี้ สามารถกดลิงก์ที่พลอยแปะไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในความรู้ค่ะ ยิ้ม และถ้าชอบรีวิวของพลอย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ